ขอให้ทุกท่านอย่าไปเชื่อกับกลุ่มบุคคลที่แอบอ้าง ว่าจะช่วยให้สอบนู่นสอบนี่ได้ ก็ขอให้ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ เชื่อในหลักของธรรมาภิบาล แล้วเราจะมีความสุขกับการที่ได้ก้าวหน้าบนพื้นฐานของความสามารถของตนเอง บางทีอาจจะเป็นแค่การหลอกลวงตกเบ็ด เอากับโอกาสที่ท่านได้อยู่แล้วนะครับทำได้เองอยู่แล้ว ไปทำมาหากินให้กับบุคคลที่ไม่ควรจะอยู่ในวงการของพวกเรานะครับ ก็ขออย่าให้ท่านได้หลงเชื่อกับกับคำกล่าวอ้างทั้งหลาย อันนี้ก็ถ้าถ้ามีหรือได้ยินนะครับ ในเรื่องของการกล่าวอ้างในลักษณะที่จะช่วยเหลือ ให้ท่านสอบได้ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตผอ.โรงเรียนรองผอ.เขตหรือทุกตำแหน่งนะครับ ถ้าท่านมีบุคคลใดแอบอ้างถึงใครอย่างไร ท่านอาจจะส่งตรงมาที่ผมได้โดยตรงนะครับ อันนี้ก็ก็ขอสื่อสารและทำความเข้าใจ